สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนะครับในช่วงรอบโปรโมชั่นในพี่นะวันนี้เราจัดโปรโมชั่นอีกเช่นเคยนะครับนะต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับดุเด็ดเผ็ดมันนะครับโอ้โหดุดันจริงๆนะครับนะปิดแบบรัวๆกันเข้ามาเลยพี่สามองค์สามร้อยนะครับขอสามรายการนะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับนะเพิ่มเติมจากสามรายการขึ้นไปคิดองค์ละร้อยนะครับจะสี่องค์ห้าองค์ในพี่นะนะครับตามพี่พี่จะสะดวกได้เลยนะครับจะสะดวกได้เลยแล้วกันนะครับสามองค์สามร้อยบาทนะครับมาเริ่มต้นของเราในพี่ดาในวันนี้มีอะไรบ้างสำหรับท่านใดที่ต้องการติดต่อนะครับนะหรือหาเบอร์โทรติดต่อกันยากเย็นนักนี่เลยพี่ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า ศูนย์ สาม เก้า นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า ศูนย์ สาม เก้านี่ครับพี่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับพี่พร้อมรับสายเสมอนะครับมาเริ่มต้นรายการแรกนะครับของเรานะครับองค์แรกนะพี่นัทนะครับต้องจัดด้วยนะครับเออต้องจัดด้วยเหรียญดีกว่านะครับนะเปิดประเดิมไปด้วยเหรียญหลวงปู่ดู นะครับปู่ทวดปู่ดูจะพี่จานนะครับรมดำเดิมๆนะครับต้องใช้คำว่าเดิมและแห้งแห้งเก่าแบบธรรมชาตินะครับสำหรับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูนะครับผิวพรรณธรรมชาติความลึกนะครับด้านหลัง นะครับโอ้โหชัดเจนจริงๆสำหรับเหรียญนี้สามองค์สามร้อยนะครับอ่าสามองค์สามร้อยบาท นะครับเราก็สมเด็จนะครับโหรายการที่สองเลยพี่พิมพ์เจดีนะครับเขาเรียกว่าลงรักน้ำเกี้ยงนะครับพี่จ๋าสมเด็จพิมพ์เจดีครับพี่นะครับลงรักน้ำเกี้ยงรายการที่สองของเรานะครับเขย่าใจกันเหลือเกินนะครับเออเขย่าใจกันเหลือเกินเลยพี่นะครับรักน้ำเกี้ยงนะครับบางๆเบาๆแม่อารมณ์ให้ความเก่าและความคลาสสิก สามองค์สามร้อยนะครับอ่าสามองค์สามร้อยนะครับนี่เลยพี่นะครับองค์นี้เป็นพระคลังรูปเหมือนสมเด็จโตนะครับหลวงปู่นาคนะน่าจะเป็นหลวงปู่นาคสร้างหรือเปล่านะครับอันนี้เนื้อออกโซนขาวๆนะครับอ่าองค์นี้เนื้อออกโซนขาวๆน่าน่าน่าศึกษานะ นะครับน่าศึกษาและน่าสะสมสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับก็ด้านหลังก็จะมีอ่าเขาได้อักขระเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยพี่สามองค์สามร้อย พี่ๆสามารถซื้อศึกษาและสะสมดูได้นะครับองค์ต่อไปครับพี่นะครับพระปิตา เขาเรียกว่าปิดตาฐานสูงหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง นะครับส่วนมากอะพิมพ์เนี้ยเราจะเจอเป็นไม้แกะนะครับซึ่งเนื้อโลหะไม่ค่อยได้พบเจอ นะครับพี่พี่จ๋าซึ่งเนื้อโลหะไม่ค่อยได้พบเจอนะครับองค์นี้จริงๆอะเป็นเนื้ออ่าเป็นไม้นะครับที่ผมเคยพบเจอมานะองค์นี้เป็นไม้ เอางี้แล้วกันพี่นะครับแบ่งกันศึกษาและสะสมสามองค์สามร้อยนะครับมันได้ คือเรียกอะไรมันได้ข้อมูลดีอ่ะมันได้หาข้อมูลหาความรู้นะครับสนุกตรงนี้แหละนะครับเหรียญเป็นของเหรียญหลวงพ่อพรหม นะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่นะครับครั้งที่หนึ่ง นะครับพี่พี่จ๋าครั้งที่หนึ่งครับพี่นะครับหลวงพ่อพรหมนะสามองค์สามร้อย นะครับพ่อพรหมวัดช่องแคสามองค์สามร้อยบาทนะครับพระปิตายันยุ่งนะครับยุ่งจริงหรือเปล่าเดี๋ยวพลิกหลังมาดูก็น่าจะรู้นะครับว่ายุ่งจริงๆนะครับเออยุ่งจริงๆครับพี่ไม่มียุ่งเล่นนะครับอันนี้เขาเรียกว่ายันยุ่งนะครับคือเป็นยันน่องนะครับยันน่องก็จะมีพวกหลวงพ่อทับวัดทอง นะครับหลวงพ่อทับวัดทองอาจจะเป็นเช่นนั้นนะครับสามองค์สามร้อยพ่อทับวัดทองนะนะครับสามองค์สามร้อยครับพี่นะครับบางขุนพรหมพิมพ์สังคติ องค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะนะครับและเป็นพิมพ์สังกติครับพี่โอ้โหเนื้อสวยนะครับเนื้อสวยและเนื้องดงามสำหรับบางขุนพรหมครับพี่นะครับเป็นพิมพ์สังกตินะนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้จัดไปในราคาเบาๆเลยพี่บางขุนพรหมพิมพ์สังกติมีหูนะสามองค์สามร้อยบาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับเหรียญครับพี่นะหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับแหมผ่านการแขวนผ่านการใช้อย่างชัดเจนนะครับสำหรับหลวงพ่อเกษมนะครับสำหรับเหรียญนี้พี่นะนะครับเป็นเหรียญแตงโมนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกครับพี่ นะครับได้ได้ความเก่าดีนะครับได้ฟอนต์ตัวหนังสือที่มีความงดงามนะครับปีหนึ่งเจ็ด นี่แหละพี่งดงามจริงๆนะ สามองค์สามร้อย หลวงพ่อเกษมนะครับจัดไปที่พี่สามองค์สามร้อยบาทนะครับเหรียญแมงกะบี้ นะครับเขาเรียกว่าเหรียญแมงกะบี้หลวงพ่อเดิม นะครับนี่เลยพี่พระครูเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมของเรานะครับเอาไปสามองค์สามร้อยโอ้โหพี่เอ้ยนะครับไม่มีแล้วนะสามองค์สามร้อยบาทนะครับสามองค์สามร้อยรูปหล่อนะครับองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับเป็นพิมพ์นิยม รูปหล่อนะหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับพิมพ์นิยมและเป็นพิมพ์ที่มีความงดงามครับพี่นะจีวรนี่พลาดพลิ้ว เห็นไหมจีวรนี่พลาดพลิ้วเลยพี่นะครับเป็นพิมพ์นิยมที่มีความงดงามรอยช่อเดิม เห็นไหมช่อเดิมและช่อธรรมชาติ สามองค์สามร้อยครับพี่นะครับสำหรับพิมพ์นิยมนะนะครับสามองค์สามร้อยบาทนะครับนะนะครับนะรากกันยาวๆนะครับพี่พี่จ๋าต้องใช้คำว่ารากกันแบบยาวๆไปเลยนะครับเออนะครับแล้วก็เหรียญเหรียญนี้เก่าจริงครับพี่นะครับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง นะครับเหรียญวัดตะโนดหลวงครับพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นความคมแววตานะครับสองสี่เก้าแปดในจะพี่จ๋าสองสี่เก้าแปดนะครับราคานี้น่าจัดยิ่งนักสามองค์สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับพี่พี่จ๋านะครับแล้วก็องค์นี้ อันนี้จริงๆก็เป็นพระเนื้อดินคล้ายพระรอดนะพี่แต่เป็นพิมพ์ฤาษี นะครับอ่าเป็นพิมพ์ฤาษีนี่แหละพี่นะครับความแปลกความงดงามนะครับซึ่งน่าเก็บศึกษาและสะสม สามองค์สามร้อยนะครับอ่าสามองค์สามร้อยบาทนะครับเป็นราคาที่แบบเขาได้อะไรน่าน่าศึกษาดีอ่ะอ่าน่าศึกษาดีพี่นะครับเหรียญอีกหนึ่งเหรียญก็พี่นะเขาเรียกว่าเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับคล้ายๆแม่แตงเลยนะครับเหรียญนี้คล้ายแม่แตงเลยพี่นะครับด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมปีสามเก้า นะครับเป็นปีสามเก้านะสามองค์สามร้อยนะครับสามองค์สามร้อยเหรียญอีกหนึ่งเหรียญครับพี่นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อสุดนะครับโอ้โหอย่างแห้งอ่ะ เหรียญหลวงพ่อสุดนะครับเหรียญนี้บอกคำเดียวเลยพี่งดงามนะนะครับเอองดงามนะนะครับปีหนึ่งเจ็ดหลวงพ่อสุดนะ พ่อสุดปีหนึ่งเจ็ดนะครับจัดในราคาที่แบบเบาๆไปเลยพี่นะครับหลวงพ่อสุดนะ สามองค์สามร้อยนะครับพ่อสุดครับพี่นะครับอ่าพ่อสุดสามองค์สามร้อยบาทนะครับแล้วก็เหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อเหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อของแม่นางกวักนะเผื่อท่านใดแบบอยากได้ไปศึกษาไงสำหรับเหรียญหล่อนะครับอ่านี่ครับพี่นี่อยู่ในกล่องเขาเนี่ย เหรียญหล่อแม่นางกวักนะครับจะเป็นของหลวงพ่อโบยไม่พ่อโบยกับปู่อิมอะนะครับมีอยู่สองหลวงพ่อเนี่ยนะครับที่หล่อโบราณอะ สามองค์สามร้อยไม่คุ้มไม่รู้ไปนะครับสามองค์สามร้อยบาทนี่ไม่คุ้มไม่รู้ไปดิพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะแบ่งปันกันไปนะครับ อ่ะแบ่งไปไปพี่สามองค์สามร้อยนะแล้วก็หล่อโบราณเนี่ยพี่อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเอ่อจอบนะครับเขาเรียกจอบหลวงพ่อไปนะครับจอบหลวงพ่อไปหล่อโบราณเนี่ยพี่นะครับเป็นการหล่อที่แบบว่ามีมีความเขาเรียกอะไรมีความสวยนะครับหล่อได้สวยหล่อได้งดงามน้ำทองวิ่งวิ่งนะครับอ่าหล่อได้สวยหล่อได้งดงามและน้ำทองวิ่งวิ่งนะครับสองสี่เจ็ดแปด ในใจพี่พี่จ๋าสองสี่เจ็ดแปดเอาสามองค์สามร้อยนะครับจอบหลวงพ่อไป นะจอบหลวงพ่อไปสามองค์สามร้อยครับพี่นะครับซุ้มกอนะครับกำแพงเพชรจ้านะครับพี่จ๋ากำแพงเพชรจ้านะครับเนื้อสวยสวย เนื้อสวยเนื้อเดิมและเนื้อธรรมชาติ นะครับเนื้อสวยเนื้อเดิมและเนื้อธรรมชาติซุ้มกอนะนะครับอยู่ในซีนเดิมด้วยสามองค์สามร้อยนะซุ้มกอต้องต่อด้วยเนี่ยพี่มีเสียงด้วย เห็นไหม อ่านะครับคือมีเสียงด้านในนะครับผมก็แปลกตาแปลกใจเหมือนกันนะครับสำหรับผงสุพรรณองค์นี้นะครับผงสุพรรณองค์นี้แหละนะครับมีกิ่งด้านในโอ้โหนี่เลยพี่แนมนี่คือเขาเรียกนี่คือความงดงามเขาเลยนะ เนี่ย อ๋อนะครับลั่นลั่นนะฮะลั่นลั่นสามองค์สามร้อยนะครับสามองค์สามร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นบางขุนพรหมพิมพ์อกคุดนะครับเนื้ออย่างเก่านะครับอันนี้เนื้อเก่าเนื้อแห้งเลยนะครับบางขุนพรหมพิมพ์อกครุฑนะครับอกครุฑนี้เนื้อเดิมนะครับเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาตินะครับเอาสามองค์สามร้อยสามองค์สามร้อยบาทราคาช่างเร้าใจยิ่งนักนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการติดต่อนะพี่นะศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า ศูนย์ สาม เก้านะครับอยู่ในช่วงขั้นรายการของเราศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า ศูนย์ สาม เก้านะครับท่านใดสนใจรายการไหนนะครับนะรวบรวมและโทรมาเบอร์นี้ได้เลยศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า ศูนย์ สาม เก้านะครับไปกันต่อนะครับสำหรับองค์ต่อไปครับพี่ นี่เลยพี่นะหลวงพ่อกวย ขุนแผนขี่หงพายนะครับหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับพี่พี่จ๋านี่คือหลวงพ่อกวยนะครับขุนแผนขี่หงพายนะครับดูเนื้อเดี๋ยวพี่ดูโซนเนื้อนะครับเป็นโซนเนื้อที่มีความเก่านะครับด้านหลังนี่ร่องรอยลายนิ้วมือนี่บอกคำเดียวเลยพี่นะครับดาวองค์นี้ไม่หนาด้วยบางๆนะครับนะบางๆแบะคลาสสิก เห็นไหม สามองค์สามร้อยขุนแผนขี่หงพายโอ้โหปู่ทวดนี่ต้องเจอเหรียญนี้เนี่ยนี่เหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญคุ้มค่านะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เอาละพี่เลื่อนสมณศักดิ์โอ้ยกิฟเลย นับกิฟเลย สามองค์สามร้อยนะครับอ่าสามองค์สามร้อยนับกิฟเลยพี่นะครับรูปหล่อนะครับองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองนะครับหลวงพ่อทองเขากบนครสวรรค์ครับพี่นะครับสำหรับรูปหล่อนะ นี่หล่ออ๋ออันนี้คือช่างใช้ว่าหล่อหล่อได้ดั้งเดิมมาพี่อุดเดิมๆด้วยสามองค์สามร้อยนะครับสามองค์สามร้อยหลวงปู่ทวดครับพี่วัดห้วยมงคล นะครับองค์นี้นะหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับเป็นวัดห้วยมงคลครับพี่นะครับโอ้โหดูหลังดิหลังเดิมหลังธรรมชาติอ่ะเนี่ยครับหลังเดิมหลังธรรมชาตินะพี่สามองค์สามร้อย สามองค์สามร้อยบาทนะครับแล้วก็ของคุณแม่บุญเรือน อันนี้เขาเรียกลมดำเดิมพี่นะครับอ่าลมดำแบบ เดิมๆเลย นี่เห็นไหม อันนี้เป็นของคุณแม่บุญเรือนนะนะครับอ่าคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมครับพี่นะครับดั้งเดิมจริงๆนะครับอ่าดั้งเดิมจริงๆสามองค์สามร้อยนะครับพี่พี่จ๋าสามองค์สามร้อยแล้วก็อันนี้ครับพี่นับไปได้นี่มาหัวนึงอ่ะมันคืออะไรไม่รู้พี่มีรอยจานด้วยนะ นะครับเป็นหัวช้างอ่าเป็นหัวช้างครับพี่แล้วมีรอยจานด้านหลังผมให้พี่ๆสามารถรวบรวมได้เลยพี่นะครับสามองค์สามร้อยเนี่ยมีรอยจานหลังเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเก่าๆเลยเนี่ย นะครับเป็นเป็นเสียนช้างเป็นหัวช้างเอาไปสามองค์สามร้อยนะครับอ่าสามองค์สามร้อยบาทนะครับราคานี้ผมบอกคำเดียวเลยพี่สุดๆนะครับนะสุดของความคุ้มนะครับพี่พี่จ๋าสุดของความคุ้มครับพี่คุ้มแบบสุดๆนะครับแล้วก็เหรียญอันนี้เป็นเหรียญแปดรอบนะครับพี่พี่จ๋าเหรียญแปดรอบเป็นตะกั่วรองพิมพ์ นะครับเป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์ครับพี่นะครับเหรียญแปดรอบนะ นี่ นะครับ แปดรอบ แปดรอบเอาสามองค์สามร้อย นะครับแปดรอบนะสามองค์สามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้จริงๆเป็นขนมเปี๊ยะนะครับพี่พี่จ๋าซุ้มกอขนมเปี๊ยะนะครับโอ้โหเนื้อโคตรความงดงามอ่ะอย่างสวยอ่ะนะครับเออได้สวยและได้ความงดงามอ่ะพี่ สามองค์สามร้อยนะครับขนมเปี๊ยะนะนะครับขนมเปี๊ยะครับพี่สมเด็จพิมพ์เส้นได้นะครับนะเขาเรียกว่าเนื้อเซ็ตตัวนี่เขาเรียกว่าลาวรั่นนะครับอ่าเนื้อเซ็ตตัวพี่ดูดิลาวรั่นนะครับไม่ใช่เนื้อธรรมดาทั่วไปนะ เห็นไหมร้าวรั่นเลยล่ะ เนี่ย เห็นไหมดูเนื้อดูความงดงาม เห็นไหมพี่ๆลองดูเนื้อนะและพี่ๆลองดูความงดงามนะโอ้โหไม่มีอีกแล้วนะ สามองค์สามร้อยนะครับเส้นได้ครับพี่นะครับพี่พี่จ๋าแขวนเส้นได้มีแต่ได้นะครับผมมานะครับไปกันต่อนะครับสำหรับองค์ต่อไป องค์ต่อไปเป็นพระเนื้อชินครับพี่นะพี่พี่สามารถรวบรวมได้นะครับเป็นพระเนื้อชินที่มีคำว่าอุเนี่ยมีตัวอุตัวเดียวเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าขึ้นกรุที่ไหนนะครับแต่เนื้อชิ้นแบบนี้เขาเรียกว่าเนื้อเดิมๆเนื้อธรรมชาติ สามองค์สามร้อยนะครับสามองค์สามร้อยหล่อโบราณครับพี่นะครับเป็นเหรียญรูปไข่ หล่อโบราณ นี่พี่นะครับไม่ธรรมดาเหรียญรูปไข่หล่อโบราณสองสี่เจ็ดแปด สวยจริงพี่นะสวยและธรรมชาติ สามองค์สามร้อยนะครับเหรียญรูปไข่หลวงพ่อไปนะครับพระกิ่งองค์นี้จริงๆเป็นพระกิ่งของหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงครับพี่นะครับอ๋อพระกิ่งหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียง เนื้อสวย เนื้อสวยเนื้อธรรมชาติเลยพี่วัดมะขามเรียงนะหลวงพ่อตาบ พ่อตาบเอาสามองค์สามร้อย นะครับสามองค์สามร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทวด หลวงพ่อทวดนะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยนะพี่ดูเนื้อดูผิวพรรณเนี่ย นะครับหลวงพ่อทวดนะพี่ดูเนื้อแล้วดูผิวพรรณดูเบอร์ตะไบดูความแห้งดูความเก่านะครับโอ้องค์นี้โคตรลงตัวเออองค์นี้โคตรลงตัวเลยพี่สุดๆนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะพี่นะเป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์เบตง ใช่ไหมเป็นพิมพ์ฐานสี่เหลี่ยมคล้ายๆพิมพ์เบตงนะแต่เนื้อออกโซนแดงพี่สามองค์สามร้อยราคานี้ไม่คุ้มไม่มีอีกแล้วนะครับราคานี้ไม่คุ้มไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับสุดท้ายและท้ายสุดกับพี่วัดเกตเจ็ดชั้นนิยม ไม่ว่าจะเป็นความงดงามความหิ่งความแห้งของเนื้อพระนะครับไม่ว่าจะเป็นความงดงามความหิ่งความแห้งของเนื้อพระองค์นี้นะครับนะบอกคำเดียวเลยพี่สวยสุดๆแบบฉุดไม่อยู่นะครับอ่าสวยสุดๆสวยโอ้โหสวยสุดๆแบบฉุดไม่อยู่นะครับเอาไปสามองค์สามร้อยนะครับพี่พี่จ๋าสามองค์สามร้อยบาทนะครับท่านใดที่สนใจรายการไหนก็สามารถโทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า ศูนย์ สาม เก้านะครับอันนี้สามรายการสามร้อยบาทใครไวใครได้นะครับสไตล์เราเลยนะครับโทรก่อนได้ก่อนโทรก่อนได้เปรียบนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ